บริษัทเมตตามหานิยม ปิดตัวและหลังจากดำเนินการมา ยี่สิบ ปีหลายคนใจหายมากนะครับพี่นก
ใช้คำว่าพัก
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่สามารถจะแบกค่าใช้จ่าย
อืม
ต่อได้ เพราะว่ามันยังไม่มีงานเข้ามาให้ผลิตใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เล่าให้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 หลายคนฟัง
ค่ะ
ทั้งผู้ใหญ่ด้วยแหละคุยให้ฟังว่า
อือ ๆ ๆ
ผมไม่รู้ผมเป็นอะไร ผมรู้สึกผมแย่มาก
อืม
ผมรู้สึกว่าทำไมผมนั่งอยู่แต่ในห้องตัวเองแล้วผมก็รู้สึกว่ามันเหมือนมันอึดอัดอะแล้วแบบ
อืม
หาทางออกไม่ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกับตอนเนี้ยที่จะอนุมัติก็อนุมัติแล้ว
อืม
จะผ่านหรือไม่ผ่าน
ค่ะ
กับดาฟหนึ่งดาฟสอง
อืม
ก็ยังไม่เคลียร์
อืม
เป็นอาทิตย์ละสองอาทิตย์ละเอ๊ะก็ยังไม่ให้คำตอบ
อืม
จนกระทั่งตัดสินใจเข้าไปพบ
ค่ะ
ถึงได้บอกว่าอันนี้ต้องขอขออนุญาตพี่นะครับที่พูดเรื่องเรื่องพวกนี้
อืม
ก็ถึงถึงได้บอกว่าอ๋อมันไม่สนุกมันไม่สนุกกับพี่
อืม
ผมคิดในใจนะผมไม่ได้พูด
ค่ะ ๆ
ผมอ่านผมว่าผมผมว่ามันสนุกนะ
อือ ๆ ๆ
เพราะว่าผมก็อ่านมาหลายรอบแล้วแล้วแล้วผมก็รู้ด้วยว่าเรื่องนี้ที่ผมที่เราผ่านแล้วเนี่ย
อืม
มันจุดมุ่งหมายของเรื่องมันคืออะไรเราจะกำลังจะเล่าเรื่องอะไร
ค่ะ
แต่ตอนนั้นอ่ะมันเหมือนถูก
อืม
ปฏิเสธอ่ะ
ค่ะ
ถูกปฏิเสธว่ามันไม่สนุกก็เลยขอระงับไปก่อนไม่ให้ทำ
อืม อืม อืม
ขอระงับไว้ก่อนไม่ทำพอหลังจากนั้นเนี่ย
อืม
ก็มีข่าวเพื่อนๆที่อยู่ใน
ทยอยเหมือนกัน
อ่าที่อยู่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 ในสายผลิตเหมือนกันเนี่ย
อุตสาหกรรมนี้ ค่ะ
ก็ถูกระงับเหมือนกันค่อยๆถูกระงับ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 ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ขอเป็นตัวแทนของหลายๆคนนะที่พูดวันนี้เพราะว่า
อืม ๆ อือๆ อืม
มันเป็นจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ของภายในอ่ะมันก็ไม่ควรจะเอามาพูดอะไรขนาดนี้แต่ว่าต้องขออภัยผู้ใหญ่ด้วยว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ขอเป็นตัวแทนทุกคนที่ที่ที่พูดพูดในวันนี้เพราะว่า
อือ ๆ
ทุกคนก็ก็คงต้องเจอกันหมดไม่ใช่ผมคนเดียวก็
ค่ะ
หลายคนหลายคนที่เจอภาวะแบบนี้นะ
อืม ค่ะ
ก็จริงๆแล้วพอมันเจอแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าได้หลุดออกมาแล้วเราได้คิดอะไรที่มันมากขึ้น